นะคะ ขออภัยไว้ก่อน <laughs> นะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตให้ทุกท่านเขียนชื่อ นามสกุล
มีเพียงความอ้างว้าง พอมีความหวังครั้งใหม่ ใจเฝ้าคอยควายฟ้า ที่เรา คอยมองหา ที่คง ไม่ทำให้เราช้ำใจ เป็นคนนี้ ที่ใจ ได้ยินแต่เสียงนักร้องเสียงดนตรีไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครับเวลาสี่โมงแล้วนะครับ ตอนนี้กรุ๊ปของโกลกคันที่หนึ่งคันที่สองนะครับกำลังจะเดินทางนะครับ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
รอกันครับเจอกันที่กรุงเทพครับ สู้ๆครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มเชลควนลัง ปั๊มเชลควนลังครับผม
อ๋อ
หาดใหญ่ครับ หาดใหญ่ครับ
จุดจุดแวะต่อไปของเราคือ
เออเราจะแวะกินข้าวที่สุราษฎร์ครับ
ประมาณกี่โมงครับ
เอ่อจากการคาดการณ์น่าจะอีกกี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ไหม สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงได้ครับ
โอเค
นะครับ
เต็มจอเลย จอทีวีก็เริ่ม
สู้นะ